เรื่องเล่าขาน นิทานไทย เด็กชายกับภูตไพรขี้อาย ตอนที่ 5 ความลับของแสงจันทร์ กล้าและเอกยืนนิ่งตะลึงอยู่ริมฝั่งลำธารที่เน่าเหม็น หัวใจบีบคั้นด้วยความสิ้นหวังและเจ็บปวด ภาพร่างที่ใกล้สลายของพฤกษายังคงติดตา น้ำตาของเด็กชายไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว เขาไม่รู้เลยว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน จะช่วยพฤกษาได้อย่างไร หรือจะหยุดยั้งกุมภัณฑ์ที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นทุกขณะได้อย่างไร เสียงฟ้าร้องคำรามดังมาจากทิศทางของต้นน้ำบนท้องฟ้า เมฆดำทะมึนเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วผิดปกติ ลมโชยแรงพัดผ่านยอดไม้เสียงหวีดหวิว
ฝน ฝนกำลังจะตกหนัก
เอกร้องบอก สีหน้าตื่นตระหนก
แต่เดี๋ยว นี่มัน ไม่ใช่ฤดูฝนนี่นา
ราวกับจะยืนยันคำพูดของเอก สายฝนเม็ดใหญ่ก็เริ่มเทกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา ลมพายุพัดรุนแรงจนต้นไม้โยกคลอนน่ากลัว ระดับน้ำในสายธารที่คลุ้มคลั่งอยู่แล้วเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนน่าใจหาย
น้ำป่า น้ำป่ากำลังมา
กล้าตะโกนแข่งกับเสียงลมฝน เขารู้ได้ถึงความเกรี้ยวกราดของธรรมชาติที่กำลังตอบโต้จากการถูกทำลาย นี่ไม่ใช่แค่พายุฝนธรรมดา แต่มันคือคำเตือนที่การลงทัณฑ์ เสียงโหวกเหวกโวยวายดังมาจากทางหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างวิ่งหนีตายกันอลหม่านเมื่อเห็นกระแสน้ำในป่าสีแดงขุ่นไหลบ่าทะลักเข้ามาอย่างรวดเร็ว เสียงกรีดร้อง เสียงร้องเรียกหาคนในครอบครัวดังระงมไปทั่ว
ไปช่วยชาวบ้านก่อนกล้า
อีกตะโกน ทั้งสองรีบวิ่งลุยฝนกลับไปยังหมู่บ้านทันที ภาพที่เห็นคือความโกลาหลวุ่นวาย น้ำป่าไหลเชี่ยวกรากเข้าท่วมหมู่บ้านที่อยู่ริมตลิ่ง ชาวบ้านต่างพากันอพยพหนีขึ้นที่สูง บางก็ปีนขึ้นไปบนหลังคา บ้างก็พยายามเกาะกิ่งไม้ไว้แน่น ท่ามกลางความสับสน สายตาของกล้าเหลือบไปเห็นร่างเล็กๆร่างหนึ่ง กำลังลอยคว้างอยู่กลางกระแสน้ำเชี่ยว เด็กหญิงตัวน้อย กำลังตะเกียกตะกายร้องไห้ พยายามไขว่คว้าหาที่ยึดเกาะ แต่ก็ถูกกระแสน้ำพัดห่างออกไปเรื่อยๆ
นั่นมัน หนูไหม ลูกสาวลุงมานะนี่
เอกร้องเสียงหลง ลุงมานะ หัวหน้าคนงานของนายทุนวิชัย ที่ยืนหน้าซีดอยู่บนเนินดินใกล้ๆร้องลั่นเมื่อเห็นลูกสาวสุดที่รักกำลังจะจมน้ำ เขาพยายาม จะกระโจนลงไปช่วย แต่ถูกชาวบ้านคนอื่นๆรั้งตัวไว้ เพราะน้ำเชี่ยวเกินไป
ลูกพ่อ ใครก็ได้ ช่วยลูกของข้าที
ลุงมานะร้องไห้ปานใจจะขาด กล้ามองภาพนั้นด้วยหัวใจที่บีบคั้น เขากำลังจะหาทางลงไปช่วย แต่ทันใดนั้น ร่างโปร่งแสงสีเขียวจางๆร่างหนึ่ง ก็ปรากฏขึ้นเหนือน้ำที่เชี่ยวกราก
พฤกษา นั่น พฤกษานี่
กล้าเบิกตากว้างไม่อยากเชื่อสายตาตนเอง พฤกษา อยู่ในสภาพอิดโรยเต็มที ร่างกายโปร่งแสงแทบจะมองทะลุผ่านได้ แต่นางรวบรวมพลังเฮือกสุดท้ายที่มี เหินร่างฝ่ากระแสน้ำเชี่ยว ตรงไปยังร่างของหนูไหม นางใช้เถาวัลย์ที่สีขึ้นจากพลังเฮือกสุดท้ายพันรอบตัวเด็กหญิงไว้ แล้วดึงร่างนั้นกลับขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย ท่ามกลางสายตาตกตะลึง ของชาวบ้านทุกคน ชาวบ้านหลายคนไม่เคยเห็นภูตไพรมาก่อน ต่างพากันยืนนิ่งอ้าปากค้าง บางคน ยกมือไหว้ท่วมหัวด้วยความเลื่อมใส บางคนยังคงหวาดกลัวและคนสงสัย ลุงมานะ รีบวิ่งเข้าไปกอดลูกสาวที่ปลอดภัยแล้ว น้ำตาไหลพราก เขามองไปยังร่างโปร่งแสงของพฤกษาที่กำลังจะสลาย ไปเต็มที แววตาสำนึกผิด และซาบซึ้งอย่างสุดหัวใจ
ข้าขอโทษนะ
ลุงมานะ พึมพำเสียงเครือ
ข้ามันโง่เง่า หลงเชื่อคนผิดไปได้
เมื่อช่วยเด็กหญิงสำเร็จ พลังงานทั้งหมดของพฤกษาก็หมดสิ้นลง ร่างของนางจางหายไปเกือบสมบูรณ์ เหลือเพียงละอองสีเขียวเล็กๆ ที่กำลังจะสลายไปในอากาศ
พฤกษา ไม่นะ
กล้ารีบวิ่งเข้าไปประคองละอองแสงนั้นไว้ในอ้อมแขน น้ำตาไหลไม่หยุด
อย่า อย่าทิ้งข้าไป
ไปหายายปานีเร็วกล้า
อีกตะโกนเตือนสติกล้า
ยายอาจจะช่วยได้
กล้าได้สติ รีบประคองแสงที่เหลืออยู่ของพฤกษา วิ่งฝ่าสายฝนและกระแสน้ำไปยังบ้านของยายปราณีทันที โดยมีเอกวิ่งตามไปติดๆ ยายปราณีเห็นสภาพของพฤกษาก็ตกใจมาก แต่ก็รีบตั้งสติ นางนำละอองแสงนั้นเข้าไปในห้องประกอบพิธี จัดเตรียมสมุนไพรและอุปกรณ์ต่างๆ นางบอกให้กล้ากับเอกรออยู่ข้างนอก เพราะพิธีกรรมต้องใช้สมาธิและพลังอย่างสูง ขณะที่รออยู่หน้าห้องด้วยใจจดจ่อ ลุงมานะก็เดินตามมาหา สีหน้าเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด
ข้าต้องขอบใจพวกเจ้า และภูตตนนั้น
ลุงมานะพูดเสียงสั่น
ข้าทำผิดไปแล้ว ข้าจะขอสารภาพทุกอย่าง นายวิชัย มันไม่ได้จะสร้างแค่รีสอร์ท แต่มันจะขุดแร่ สูบน้ำพุใต้ดินไปจนหมด แล้วทำลายป่าทิ้งทั้งหมด มันหลอกลวงพวกเราทุกคน
ทำไมลุงถึงเพิ่งมาบอกตอนนี้
กล้าถามด้วยความโกรธและคนเสียใจ
ข้ามันเห็นแก่เงิน เห็นแก่สัญญาว่าจะช่วยรักษาลูกข้า
ลุงมานะก้มหน้าน้ำตาไหล
แต่ข้าเพิ่งรู้ ว่าสิ่งที่ข้ากำลังจะเสียไป มันมีค่ามากกว่าเงินทองมากมายนัก ข้าขอโทษ ข้าขอชดใช้ความผิด
ทันใดนั้น เสียงหัวเราะอันเย็นยะเยือกก็ดังขึ้น นายทุนวิชัยเดินฝ่าสายฝุ่นเข้ามาพร้อมกับลูกน้องอีกสองสามคน ใบหน้าของมันบิดเบี้ยวไปด้วยความโกรธ ดวงตาฉายแววอำมหิต
ไอ้คนทรยศ
นายทุนวิชัยตวาดใส่ลุงมานะ
แกกล้าดียังไงมาเปิดโปงแผนการของข้า
แกมันไม่ใช่คน
ลุงมานะตวาดกลับ
แกมันคือปีศาจ
ฮ่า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 
นายทุนวิชัยหัวเราะลั่น ร่างกายของมันเริ่มมีเงาดำทะมึนเข้าครอบงำ ดวงตากลายเป็นสีแดงก่ำ
ในที่สุดก็มีคนดูออก ใช่ ข้าคือกุมภัณฑ์อสูรผู้จะกลับมาครองโลก และพวกแกทุกคนต้องตาย
ร่างของนายทุนวิชัยขยายใหญ่ขึ้น กลายเป็นอสูรกายเงาดำน่าสะพรึงกลัว ชาวบ้านที่มุงดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆ ต่างกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวและวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิง
กล้าอีกหนีเร็ว
ลุงมานะตะโกนบอก แต่ตัวเองกลับยืนประจันหน้ากับกุมภัณฑ์อย่างไม่เกรงกลัว
ข้าจะถ่วงเวลากับมันไว้ให้ พวกเจ้ารีบหนีไปซะ ข้าอาจจะต้านมันไว้ได้ไม่นานนัก
แต่ก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มขึ้น ประตูห้องพิธีของยายปราณีก็เปิดออก ยายปราณีเดินหน้าตาเคร่งเครียดออกมา
ยังไม่ถึงเวลา
ยายร้องบอก
มีบางอย่างที่พวกเจ้าต้องรู้ก่อน
ยายมองตรงมาที่กล้า
กล้า พ่อของเจ้า เขาไม่ได้ป่วยเป็นโรคธรรมดา แต่เขาถูกคำสาปของไอ้กุมภัณฑ์นี่แหละ
กล้าเบิกตากว้าง
อะไรนะครับยาย
พ่อของเจ้า คือผู้พิทักษ์ป่าคนก่อน
ยายปราณีเฉลยความลับที่เก็บงำมานาน
เขาต่อสู้กับกุมภัณฑ์เมื่อหลายปีก่อน แต่พลาดท่าถูกมันสาปเข้าให้ ทำให้สูญเสียความทรงจำและพลังทั้งหมดไป ร่างกายจึงอ่อนแอลงเรื่อยๆ กุมภัณฑ์มันทำลายพ่อเจ้าไม่ได้ เพราะพ่อเจ้ามีสิ่งนี้คุ้มครองอยู่
ยายชี้ไปที่เครื่องรางเก่าๆที่คล้องคอพ่อของกล้าอยู่ตลอดเวลา
เครื่องรางนั่น
กล้าพึมพำเขานึกออกแล้ว
ใช่ และในเครื่องรางนั้นแหละ คือที่ซ่อนของแก้วโลมาชิ้นสุดท้าย
ยายปราณีบอก
เจ้าต้องนำมันออกมา และรวบรวมแก้วโลมาทั้งสามชิ้นให้ได้ นั่นคือหนทางที่จะช่วยพ่อของเจ้า และผนึกกุมภัณฑ์ไว้ได้
ทุกอย่างกระจ่างชัดในพริบตา เป้าหมายสุดท้ายอยู่ใกล้แค่เอื้อม กล้ามองไปยังอสุรกายกุมภัณฑ์ที่กำลังต่อสู้กับกลุ่มมานะอย่างดุเดือด แล้วหันไปมองยายปราณี
ฝากรักษาด้วยนะครับยาย
กล้าพูดเสียงดังฟังชัด แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น
เอก ไปเอาแก้วโลมาชิ้นสุดท้ายกัน
กล้ากับเอกวิ่งไปที่บ้านทันที ท่ามกลางสายฝนที่ยังคงแทรกกระหน่ำและเสียงต่อสู้ที่ดังมาจากทางบ้านยายปานี พวกเขาต้องเอาเครื่องรางของพ่อมาให้ได้ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป